ก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ถึงการที่บริษัทอย่าง Sea นะครับเจ้าของแอปช้อปปิ้งชื่อดังนะครับที่หลายๆคนน่าจะเคยใช้กันดีนั่นก็คือ Shopee นั่นเองนะครับที่ขยายกิจการเป็นว่าเล่นนะครับเข้าไปในตลาดยุโรปเอง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้กลับมานะครับหลายๆตลาดเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วก็ใช้เงินทุนไปจำนวนมหาศาลเช่นกัน หรือแม้กระทั่งในตลาด Southeast Asia เองก็ตามนะครับ พวกเขาก็สามารถสร้างการเติบโตทางด้านรายได้ แต่ว่าก็ยังขาดทุนอยู่จำนวนมหาศาล แล้วก็ขาดทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่ามกลางการเติบโตรวมถึงการแข่งขันที่ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับในวงการอีคอมเมิร์ซในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วผลประกอบการล่าสุดที่เปิดเผยออกมานะครับที่ทาง Sea เองเนี่ยขาดทุนเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับในไตรมาสที่2เนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจนะครับ EP นี้มาพูดถึงผลประกอบการที่เพิ่งเปิดเผยออกมานะครับของบริษัท Sea ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเกมอย่าง Garena หรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่าง Shopee นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะใช้บริการแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับ การเปิดเผยตัวเลขผลประกอบการออกมาเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ มีผลขาดทุนสุทธิ 931 ล้านดอลลาร์สำหรับไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งขาดทุนเพิ่มขึ้นจาก 433 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากต้นทุนต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการขาดทุนแทบจะทุกกลุ่มนะครับ กลุ่มเกมออนไลน์ กลุ่มอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็มีรายได้ลดลงนะครับ มันทำให้ตอนนี้นะครับ CEO ของ Sea อย่าง Forrest Li นะครับกำลังปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นข่าวถึงการขยายกิจการอย่างบ้าคลั่งเลยก็ว่าได้นะครับของทาง Sea เอง Shopee ก็ไปเปิดทั้งในยุโรปและละตินอเมริกานะครับ ซึ่งหลายๆตลาดเนี่ยพบว่ามันไม่สำเร็จนะครับ มันไม่เหมือนกับตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดูเหมือนว่าทาง Shopee เองเนี่ยจะเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากกว่าฝั่งอื่นๆ เรียกได้ว่า Shopee เองเนี่ยก็เป็นคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับ สามารถยืนหยัดต่อสู้กับยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซจาก ที่มีทุนจากประเทศจีนอย่าง Lazada มาได้นะครับ ซึ่งพวกเขามีหลายๆกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ที่สามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดจาก Lazada มาได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันแทบจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ควบรวมตลาดอยู่นะครับและดูเหมือนว่าจะไม่มีแพลตฟอร์มใดขึ้นมาต่อกรได้เลยนะครับ แต่พวกเขาก็ใช้ความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีมากกว่านะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเกิดใน แถบนี้นะครับเกิดในสิงคโปร์เองเข้าใจพฤติกรรมต่างๆในประเทศเช่นไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียได้ดีกว่า Lazada ที่เน้นไปที่บริการที่แทบจะโคลนมาจากประเทศจีนนะครับพวกเขามองเห็นสิ่งใดที่จีนประสบความสำเร็จเนี่ยก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับตลาด Southeast Asia แต่ว่า Shopee ก็สร้างจุดเด่นของตนเองขึ้นมานะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำของ Shopee ด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่การใช้งานแพลตฟอร์ม Shopee เป็นหลักนะครับ Lazada เนี่ยถ้าหาของไม่เจอจริงๆเนี่ยถึงจะมาเลือกใช้แล้วก็มันมีหลายอย่างมากๆนะครับของ Shopee เองที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับตอนแรกที่ทาง Shopee จะขยายตลาดไปยังฝั่งยุโรปในฝรั่งเศสหรือว่าในสหราชอาณาจักรเนี่ยผมก็มองว่าโอ้โหมันน่าจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าอย่างนวัตกรรมต่างๆมีมากมายนะครับ Shopee เองทั้งการไลฟ์สดรูปแบบ Gamification นะครับที่ถือว่า Shopee เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับนำการมีส่วนร่วมของลูกค้าเนี่ยไป กดไปเล่นเกมเพื่อรับ coin เพื่อมาช้อปปิ้งต่อนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจนะครับแต่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่ทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยหรือแม้กระทั่งอเมริกานะครับพวกเขาเนี่ยชอบการช้อปปิ้งแบบ plain ๆหน้าจอใช้งานง่ายๆนะครับใส่ตะกร้าแล้วก็เช็คเอาท์จ่ายเงินง่ายๆนะครับเหมือน Amazon เนี่ยเราเห็นได้ว่าโอ้ไม่มีแทบจะไม่มีคู่แข่งนะครับทั้งที่เป็นระบบที่ค่อนข้างนิ่งมานานแล้วนะครับในส่วนของฟีเจอร์ไม่ได้มีฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรเลยนะครับแต่ว่าวัฒนธรรมการช้อปปิ้งก็เรียกได้ว่ามันเห็นผลชัดเจนนะครับหลังจากที่ Shopee บุกไปเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าวัฒนธรรมการช้อปปิ้งของคนฝั่งตะวันตกกับฝั่งเอเชียหรือว่าแถบจีนแถบ Southeast Asia เองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแม้ Amazon เนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนในทั้งยุโรปเองหรือว่าอเมริกานะครับแต่ว่าโซนแถบนี้เนี่ย Amazon ก็ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มีความแตกต่างนะครับอย่างชัดเจนมากๆซึ่งการเติบโตก่อนหน้านี้ของทาง Sea เองเนี่ยมันก็แน่นอนว่าหลายๆบริษัทเทคโนโลยีก็ได้รับผลประโยชน์นะครับมาจากการที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องแห่ไปช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ได้ไปเดินห้างเหมือนในอดีตนะครับรวมถึงบริการ Delivery Service เองที่ Shopee ก็มีบริการอย่าง Shopee Food นะครับซึ่งพวกเขาก็ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆกับ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เริ่มเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการแพร่ระบาดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าการระบาดเนี่ยมันเริ่มที่จะควบคุมได้แล้วก็เหล่าผู้คนเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ในออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ยก็เปิดให้พนักงานเนี่ยกลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆนะครับมันไม่ใช่แค่ Sea Group เองเท่านั้นเพราะว่าบริษัทเทคโนโลยีจากโลกตะวันตกก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี 2017 นะครับ Sea เนี่ยได้รับเงินทุนจำนวนมากจากนักลงทุน เพื่อเร่งขยายธุรกิจอีคอมเมิร์ซ Shopee ไปยังตลาดอื่นๆนะครับ โดยเข้าสู่ละตินอเมริกายุโรปและอินเดียนะครับ แต่ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ การเติบโตของตลาดขายปลีกออนไลน์เหล่านี้เนี่ยมันเริ่มเติบโตช้าลง ในตลาดใหม่ๆ ที่ทาง Shopee เนี่ยเข้าไปเปิดบริการนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่า Sea Group เองเนี่ยได้ปรับโฟกัสกลับมาที่ตลาดหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไต้หวันและบราซิลนะครับ พวกเขาเนี่ยออกจากตลาดอินเดียและฝรั่งเศสภายในเวลาไม่ถึง 1 ปีหลังจากที่เข้าไปในช่วงเดือนตุลาคมปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลที่เปิดเผยมาจาก Forest Lee เองเนี่ยพวกเขาก็ต้องการปรับให้ธุรกิจของพวกเขาเนี่ยสร้างกำไรมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการอัดโปรโมชั่นอัดเงินทุนไปจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้สำเร็จ พวกเขาก็นำมาใช้ในส่วนของ Marketing หรือว่าแคมเปญต่างๆนะครับ เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าให้เข้ามาใช้และชินกับแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับ และมันก็เกิดผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าตัวเลขรายได้เนี่ยมันเติบโตอย่างมากนะครับ แต่ว่ามันก็ขาดทุนอย่างมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ขาดทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นทำให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซของ Sea เองเนี่ยกำลังจะเลิกจ้างด้วยการลดจำนวนพนักงานทั้งในทีม Delivery เองรวมถึงการชำระเงินออนไลน์นะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะมีการลดพนักงานในตลาดละตินอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเม็กซิโก อาร์เจนตินา และชิลี ทาง Sea เนี่ยได้ออกมากล่าวในรายงานผลประกอบการนะครับว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนกลยุทธ์ในเชิงรุกนะครับเพื่อมุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพนะครับและการเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อความแข็งแกร่งและผลกำไรในระยะยาวของธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะครับแต่ว่าการปรับปรุงประสิทธิภาพเนี่ยโดยเฉพาะด้านต้นทุนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าพวกเขาก็ยังมีคู่แข่งอยู่นะครับแล้วก็คู่แข่งเองอย่าง Lazada เองเนี่ยก็มีเงินทุนมหาศาลนะครับจากประเทศจีนจาก Alibaba เอง ซึ่งพวกเขาก็ไม่คิดจะลดการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในประเทศจีนเองเนี่ย Alibaba ก็เป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆในหลากหลายธุรกิจนะครับแม้จะโดนรัฐบาลเข้ามาเล่นงานอยู่บ้างนะครับในประเทศจีนความน่าสนใจของ Sea ก็คือพวกเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด การขนส่ง รวมถึงเรื่องค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Ecosystem ทั้งหมดของพวกเขา ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ค้าขายออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อพวกเขาจะปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เพื่อสร้างผลกำไรในระยะยาวมากยิ่งขึ้น มันก็ต้องมา ปรับลดแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกโค้ดแคมเปญลดราคา ลดค่าขนส่งอะไรต่างๆมากมายเนี่ยที่แจกกันอย่างบ้าระห่ำมากๆนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยนะครับว่าการขายสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันสามารถสร้างกำไรได้อย่างไร โดยเฉพาะสินค้าอย่าง Flash Sale เองเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกมากๆ แล้วก็ทาง Shopee เองเนี่ยก็เป็นคนอุดหนุนค่าสินค้าเหล่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็สร้างฐานผู้ใช้งานเพิ่มเข้ามานะครับ มันได้ประโยชน์จากแคมเปญทางการตลาดเหล่านี้ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีการปรับใหม่ครั้งใหญ่แล้วก็ลดพวกแคมเปญเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่สูงมากๆ โดยเฉพาะเป็นต้นทุนด้านการดำเนินงานของพวกเขา หรืออีกวิธีหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขามากขึ้น ก็คือการปรับค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ที่หักจากผู้ขายในแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาก็มีการปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังดีนะครับที่ใน Southeast Asia เองเนี่ยเรายังมีการแข่งขันเมื่อเทียบกับฝั่งอเมริกาหรือยุโรปเองเนี่ยที่การแข่งขันน้อยนะครับ ในอเมริกาเองเนี่ยแพลตฟอร์มอย่าง Amazon เนี่ยโหคิดค่าคอมมิชชั่นสูงมากๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่มีคู่แข่งนั่นเอง แต่ Shopee มีคู่แข่งที่เป็นขวากหนามที่สำคัญนั่นก็คือ Lazada ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าการปรับกลยุทธ์ครั้งใหม่ครั้งใหญ่มากๆครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งกลุ่มผู้บริโภค หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างแต่นโยบายการที่จะมาแจกโค้ดแจกคูปองอะไรต่างๆมากมายแบบบ้าคลั่งเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันคงจะไม่สามารถทำได้อีกนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวผลการดำเนินงานของ Shopee ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ